ตามหลักทฤษฎีทางสังคมศาสตร์นะครับแรงงานถือว่าเป็นฐานรากของสังคมในทุกประเทศคนกลุ่มนี้ถือว่ามีอิทธิพลอย่างมากต่อการขับเคลื่อนทั้งการเมืองเศรษฐกิจและสังคมการยกระดับค่าแรงขั้นต่ำเป็น สามร้อย บาทในช่วงที่ผ่านมาของรัฐบาลยิ่งลักษณ์เป็นอีกแนวทางหนึ่งที่เป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับประเทศเพราะว่าในอนาคตอันใกล้ทิศทางของแรงงานกำลังเปลี่ยนไปเมื่อก้าวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนชิปโฟกัสเรื่องนี้กับคุณกาญจนาสมบูรณ์ตัน
แรงงานทำงานเพื่อคน แต่มีกี่คนเข้าใจเห็นใจ
เฉลิมคชสุวรรณ อาชีพขับรถ power crane ในไซต์งานก่อสร้าง เป็นหนึ่งในแรงงานที่ออกมาร่วมกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติที่ท้องสนามหลวง เรียกร้องสิทธิขั้นพื้นฐานที่แรงงานควรจะได้รับ นอกเหนือจากเงินเดือนที่ได้รับอานิสงส์จากการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำไปแล้ว สามร้อย บาท จากการผลักดันของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตร
ก็ขึ้นปรับขึ้นตามขึ้นไปอีก เป็นสามร้อยเป็นสามร้อยห้าสิบสองบาท แรกกินสามร้อยยี่สิบแล้วก็มาปรับขึ้นสามเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตามที่เขาขึ้นกันค่าแรงตามบริษัท แบบบริษัทก่อสร้างใหญ่ๆอ่ะเขาจะขึ้นปรับค่าแรงให้พนักงานขึ้นทุกคนอะไรอย่างเงี้ย ช่างก็ขึ้นตามช่างกรรมกรก็ขึ้นตามกรรมกร ครับ
ทุกวันนี้เฉลิมพอที่จะหายใจหายคอได้คล่องขึ้น เมื่อมีรายได้ที่มากกว่าค่าแรงขั้นต่ำ โดยเฉพาะค่าฝีมือช่างที่เป็นรายได้เสริมเข้ามา ช่วยยกระดับฐานะทางการเงินให้เพิ่มขึ้นกว่าแต่ก่อน แต่ก็อยากให้รัฐบาลชุดใหม่ที่ได้จากการเลือกตั้ง พิจารณาค่าแรงให้สมดุลกับค่าครองชีพในปัจจุบัน
แต่ถามว่าพอนะคงไม่พอหรอกครับเพราะค่าอะไรมันก็ขึ้นไปหมดหรอกทุกอย่างมันก็ขึ้นไปหมดนะฮะ ถ้าเกิดเช่าบ้านอยู่ด้วยแล้วไม่พอหรอกครับสามร้อยห้าสิบกว่าไม่พอ ถ้าได้อยากจะเพิ่มแบบก็สัก สี่ร้อยอะไรอย่างเงี้ยนะก็พอได้นะฮะ เพราะสี่ร้อยเนี่ยมันก็พออะไรมันก็ขึ้นทุกอย่างทุกอย่างนะสี่ร้อยพอสำหรับพนักงานที่ใช้แรงงานเนี่ยนะสี่ร้อยแล้วกำลังดีนะฮะเพราะเราต้องเช่าบ้านอยู่เองอ่ะใช่ไหม
สอดคล้องกับหลักคิดของผู้เชี่ยวชาญด้านสังคมศาสตร์ แนะนำให้นายจ้างควรปรับค่าจ้างให้สมดุลกับค่าครองชีพ และต้องให้แรงงานเข้าถึงสวัสดิการที่เหมาะสม เพราะในอนาคตทิศทางของแรงงานในประเทศไทยกำลังจะเปลี่ยนไป
เนี่ยนะฮะต้องช่วยคือคือวิถีชีวิตของงานจะต้องเปลี่ยนไปนะฮะระบบของคนที่มีมีคนใช้ที่บ้านอะไรต่างๆเนี่ยคือแรงงานไทยน้อยมากแล้วนะฮะแต่แต่แต่ว่าอันนี้มันยังเป็นส่วนน้อยนะฮะแต่ส่วนของในโรงงานหลายแห่งเนี่ยก็ใช้แรงงานฝีมือแรงงานแรงงานผู้ใช้แรงงานเนี่ยจากต่างประเทศเนี่ยอันนี้ต้องเตรียมการมากเลยนะครับคืออาจจะต้องมีกระบวนการในการจัดการผลิตที่ต้องใช้เครื่องจักรมามากขึ้นซึ่งหลายประเทศก็ทำแล้วนะฮะแรงงานที่เข้าไปร้อนอยู่ในโรงงานทอผ้าสมัยก่อนโรงงานทำปลากระป๋องสมัยก่อนเดี๋ยวนี้แรงงานไทยไม่ค่อยทำแล้วเป็นแรงงานต่างชาติซะส่วนใหญ่แล้วนะฮะ
ผู้ใช้แรงงานนับว่าเป็นส่วนสำคัญของโครงสร้างทางประชากรศาสตร์ของแต่ละประเทศ โดยเฉพาะประเทศไทยที่มีคนกลุ่มนี้มากถึง สี่สิบ ล้านคน การขับเคลื่อนนโยบายทางเศรษฐกิจ การเมือง และสังคมจะประสบความสำเร็จได้ หากได้รับการตอบรับจากคนกลุ่มนี้ ที่เปรียบเสมือนฐานรากของแผนภูมิพีระมิด หากผู้ใช้แรงงานอยู่ได้ ประเทศก็มีอนาคต
ผมว่าไอ้ไอ้ไอ้พีระมิดขั้นต่ำที่พีระมิดสุดท้ายที่เป็นโครงเป็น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 ฐานพีระมิดใหญ่เนี่ยที่เป็นแรงงานเนี่ยผมคิดว่ามันในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยฮะการรวมตัวก็ยังไม่แข็งแรงเพียงพอแต่แต่ก็อย่าประเมินประเมินต่ำไปถ้าเกิดวันหนึ่งเขาเขาเรียกร้องเขารวมตัวกันแข็งแรงเพียงพอเนี่ยอันนี้จะเป็นประเด็นต่อต่อการจัดการ ต่อการบริหาร ต่อต่อวิถีของการที่ทำให้เกิดปัญหาในสังคมและในองค์กรตัวเองได้
แรงงานนับเป็นขุมพลังที่สามารถขับเคลื่อนสังคมไปได้ หากมีการบริหารอย่างเป็นระบบ แต่ในทางกลับกัน หากนโยบายการบริหารไม่ให้ใจกับคนกลุ่มนี้ ก็อาจสร้างความวุ่นวายให้กับสังคม จากพละงานประท้วงเหมือนในต่างประเทศได้ ทีมข่าวสังคม NBT News Focus